I love them roasting noses.
เป็นสีที่ ดูธรรมชาติมากค่ะทุกคน
I love the mistletoes. I love them cheesy pieces on television, and I cry,
แทงฟูมาก ทุกคนเห็นกล่องมันไหมคะ
cry like a baby each time.
ไอ้อะ
See the hero gets the girl and I.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเซโร่นะคะ เราชื่ออั๋นเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักกัน อันนี้ก็เป็น Vlogmas อี พี สาม แล้วนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับธีมวันคริสต์มาสวิดีโอเนาะ โอเค เช้านี้มา get ready with me นี่ใช้จนจะหมดแล้วนะคะ ดีมาก จริงๆอั๋นตื่นได้สักพักแล้วนะคะ แล้วเมื่อเช้าอ่ะ อั๋นก็ทาเบนแซกทิ้งเอาไว้ แล้วก็ไปนั่งพับผ้า คือเพื่อนๆที่เป็นสิวอ่ะจะรู้นะคะว่าเบนแซกคืออะไรเนาะ เออ ก็แบบทาแบบฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อนล้างหน้าประมาณ <coughs> สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไปนั่งพับผ้า มันคือวิตามินซี อันใช้ตัวนี้ ตั้งแต่มหาลัยแล้ว ดีมาก ก็ยังคงใช้อยู่เพื่อลดเลือนจุดด่างดำในสิวที่แบบเป็นสิวเนาะ เออ จะบอกว่าอั๋นกับสามีอะเวลาพับผ้าเราจะให้สามีเป็นคนตากนะคะ แล้วเราจะเป็นคนพับวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาซักผ้าตากผ้า แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพับตอนที่ผ้าแห้งแล้ว ก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ดีมาก ดีมาก อันนี้หมดเป็นหลอดที่สามแล้ว นี่ก็จะหมดอีกแล้ว เพื่อนๆไปซื้อกันได้นะคะ อันคิดว่ามันเข้ากับหน้าทุกประเภท แต่ว่า ถ้าอยู่ที่ไทยก็อาจจะต้องแบบทาก่อนนอนหรือว่าบางๆหน่อยเนาะ แต่สำหรับอันนะ คืออันใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนหน้าสิวใช่ไหม มันก็จะทำให้หน้าลอกหรือว่าแบบเซนซิทีฟง่าย อั๋นก็เลยจะต้องใช้ตัวนี้เพื่อที่จะทำให้ผิวกลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะคะ ก็ตามด้วยครีมกันแดดยอดฮิตจากฝั่งเกาหลีค่ะ ตัวนี้อั๋นใช้ตั้งแต่ฤดูร้อนแล้วนะคะ เขากันแดดดีจริง
ก็เสร็จแล้วนะคะ สกินแคร์เช้านี้ ถึงเราจะอยู่บ้านไม่ค่อยออกไปไหน อันก็จะแต้มคิ้ว แต้มแก้ม แล้วก็ปากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสเนาะ ก็อยากให้ตัวเองดูสดใสเวลาส่องกระจก ที่เขียนคิ้วของ Maybelline อันชอบมากเป็นสีน้ำตาลเข้ม ทายจนมันแบบมันมันสั้นมากๆ
เราก็จะแบบเน้นแค่หางนิดเดียวนะคะ สีนี้น่ารักมาก เป็นของ Catrice ดูสี จะปาดแก้มให้ดูนะคะ มันเป็นสีที่ดูธรรมชาติมากค่ะทุกคนแบบ เป็น everyday look หรือว่าอยู่บ้านก็แต้มหน่อยๆได้ ปีนี้อั๋นก็มีเป้าหมายว่าอั๋นจะไม่ซื้อลิปสติกจนกว่าแท่งนี้มันจะหมดนะคะ คือเมื่อก่อนอะเป็นคนที่เห็นลิปแบบไปเข้าช็อปเครื่องสำอางอะไรเงี้ย เราจะซื้อลิปค่อนข้างบ่อย เรารู้สึก มันสิ้นเปลือง เราใช้ไม่หมด เราลิปก็หมดอายุนะคะ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ อั๋นยังไม่ได้ซื้อลิปแท่งใหม่ ทุกคนดูลิปแท่งนี้ นี่คือสุดปลายแล้วมันก็ยังยังเหลือ มันยังคง คืออั๋นอยากได้สีใหม่มาก แต่มันก็ยัง คงเหลือไปจนถึงปีหน้า แต่ก็โอเค มันเป็นสีที่เราแบบใช้ประจำแล้วเราคิดว่า เผื่อเพื่อนๆแบบอยากลองนะ มันคือสีนี้ ห้าเจ็ดศูนย์ ของ L'Oreal เพื่อนๆจะเห็นสีเนี้ยบ่อยมาก ใน ในคลิปวิดีโอของอั๋นเนาะ อั๋นจะใช้สีนี้นะคะ แบบ ไปตามกันได้นะ อั๋นคิดว่ามัน มันสวยแล้วก็สุภาพมาก แล้วก็แบบเป็นธรรมชาติกับโทนผิวของอั๋นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันวันนี้ วันนี้อั๋นไม่มีเรียนนะคะ ก็คงจะไปเดินเล่น แล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อั๋นกับ สามีมาเดินเล่นนะคะ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยไหมคะว่าทำไมคลิปวิดีโออั๋นนี้มีสามีอยู่ด้วยตลอด ส่วนมากอั๋นจะอัดวิดีโอในวันที่เขาว่างหรือว่าเป็นวันหยุดนะคะ คิดว่าแบบมันมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยให้ทำด้วยกัน เยอะกว่าเนาะ เนี่ยตอนที่เราเดินเล่นเราก็พกขวดแก้วไปด้วยเพื่อเอาไปทิ้งในแทงนะคะ ที่เยอรมันน่ะในพื้นที่ชุมชนต่างๆอ่ะเขาจะมีแทงไว้สำหรับ ทิ้งขวดแก้ว แล้วขวดแก้วก็จะมีแยกเป็นแก้วใส แก้วเขียว แก้วทึบ เราก็จะต้องแยกขยะเนาะ แล้วก็แบบมีแท้งทิ้งกระดาษ หรือว่าเสื้อผ้าที่จะเอาไปบริจาคเขาก็จะมีแท้ง นะคะ แท้งฟูมาก เต็มไปหมด นี่กรุนกราสก็จะเป็นแก้วสีเขียวนะคะ อันนี้ก็สามีทิ้งแก้วใส
อุ๊บ กระดาษ เยอะมาก อันนี้เรา ติดมือมาด้วยเป็นกล่องทิชชู่ ทุกคนพื้นที่นี้มันเยอะมาก มันเยอะจนล้น พอฤดูหนาว ต้นไม้ก็เหลือแต่กิ่งแล้วทุกคนดู คิดว่าต้นที่แบบรอดชีวิตก็คือพวกต้นสนเนาะ ฤดูหนาว อันนี้อั๋นกับสามีก็ออกมาเดินเล่นข้างนอกๆหน่อยนะคะ ท้องฟ้าโปร่งมาก ที่เยอรมันหรือว่าในยุโรปนะคะ มันยากมากที่ทุกคนจะมีแจ็คเก็ตแค่ตัวเดียวเนาะ เพราะว่า อากาศอะมันหนาวก็จริง แต่บางวันก็หนาวมาก บาง บางวันก็แค่ลมไม่หนาวเท่าไหร่อะ อย่างเช่นวันนี้มันแดดออกใช่ไหมคะ มันคือฤดูหนาวแล้ว แต่ว่า มันไม่ได้หนาวขนาดนั้น เออ ถ้าคุณใส่แจ็คเก็ตหนาๆ ตอนที่เดินแดดออกอะ มันก็จะเหงื่อซกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตแบบบางๆ แบบกันลมอะไรอย่างงี้เนาะ ข้างในอันใส่แค่เสื้อยืดปกตินะคะ แล้วก็แจ็คเก็ตบางๆกัน
ทุกคนคะ ที่ที่อันอยู่เนี่ย อันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มันสวยมาก ณ จุดตรงนั้นนะคะ เป็นเส้นทางที่อันไปวิ่งบ่อยๆ บางครั้งก็เห็นกวางวิ่งด้วยนะคะ มันดีมากทุกคน จะบอกว่าที่เยอรมันเนี่ยเขารักษาสิ่งแวดล้อมมากๆนะคะ โดยเฉพาะในฤดูกบวางไข่เนี่ย ทุกคนจะเห็นป้ายติดตามท้องถนนนะคะ ว่าให้ขับรถ ระมัดระวัง เออ ถ้ามี ลูกสัตว์หรือว่าแบบสัตว์ข้ามถนนเนี่ย คุณควรจะชะลอรถแล้วก็ให้เขาข้ามไปก่อนนะคะ รวมทั้งมีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะ เคยเห็นสุนัขจิ้งจอกบ่อยมาก คิดว่าเพื่อนๆที่อาศัยตาม ชายเขาหรือว่าอยู่ใกล้ธรรมชาติแบบอันนะต้องได้เห็นสัตว์แน่นอนเนาะ
จริงๆเมื่อก่อนน่ะที่เยอรมันน่ะก็มีหมาป่านะคะ แล้วมันก็หายไปชั่วขณะนึง หายแบบไปจากป่าที่เยอรมัน แล้วทีนี้ทางรัฐบาลเขาก็ เอา น่าจะข่าวของปีนี้นะคะ ว่าทางรัฐบาลอ่ะเขาเอาหมาป่ากลับมาเข้าป่ามาไว้ที่ป่าเหมือนเดิม เพื่อที่จะรักษาสมดุลอะไรของเขาอ่ะ แต่เราคิดว่า farmer กับนักเดินป่าก็จะไม่ happy นะคะ เพราะว่า farmer เขาก็จะต้องดูแลแบบ แกะวัวแพะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะ มีผลกระทบ ข้อดีข้อเสีย เออว่ากันไป
ทุกคนเห็นกล่องนั้นไหมคะ มีตามต้นไม้ จึง จึง ก็บาง บางกล่องนี้ก็จะสำหรับอาหารกระรอกเนาะ น่าจะคงจะมีเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะ เอาอาหารมาไว้ เออ บางกล่องก็จะเป็นสำหรับนก นี่ก็ด้วย ทุกคนเห็นตรงหมู่บ้านตรงนั้นไหม มันคือที่ที่เราอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ภูเขาล้อมรอบมันดีมาก แต่ตอนนี้ทางที่อันเดินอ่ะ มันเป็นทางสำหรับเครื่องบินล่อนนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเครื่องบินลงนะคะ เราก็เดินได้ เนี่ยเห็นเป็นหมู่บ้านอย่างนี้ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตครบทุกแบรนด์นะคะ เอดิก้า เลเว่ คาฟมา โอบี ก็มีค่ะ มิลเลอร์ ดี เอ็ม มีหมด ทุกคนเราเรียกน้องแมวเห็นไหม ตัวขาวๆ เป็นแมวที่เราเจอบ่อยเวลาเรามาเดิน ไหนเราจะเรียกรอบนะ เฮ้ยวิ่งมาใหญ่เลย ทุกคนเห็นไหม เร็วๆ ฮัลโหล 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 Are you? Oh my god. เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่แมวที่เราแบบรู้จักหรืออะไรนะ มันเป็นแค่แมวที่แบบเวลาเรามาเดินแล้วมันชอบเดินมาหาเราสองคน Hi, why not come to me? Why call you นะ Hello. มาติน อะไรวะ Why it be like that? Hello. Show me your cool color face. No. Who you been between you and Oliver? Hi. โอ้ย Hello. โย้ย โอ้ย Oh my god. โอ้ย What is that sound? โอ้ย Sound like have gas in stomach. อ๋อ เฮ้ย
ทุกคน น่ารักมาก ขโมยกลับบ้านดีไหม ขโมยกลับบ้านดีไหม ทุกคนน้องไม่ใช่ ไม่ใช่แมวจรนะคะ แมวที่นี่เขาไม่มีแมวจรเนาะ น่าจะเป็นแมวแถวบ้านของคนแถวนี้นะคะ แล้วน้องก็เดินอืม Hi Are you girl or boy Have ball ไหมเออโอ้ยมาติน I don't wanna leave เลย because I call her ไปโอ้ยกินน้ำพอ bye bye นะ bye bye
Stand by.
ไม่ Don't follow like that. Yeah. Oh my god.
Christmas. A Merry, Merry Christmas. Merry, Merry, Merry Christmas.